สวัสดีครับตัวนี้เป็นแผ่นลิฟต์ญี่ปุ่นนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่เดิมๆจากญี่ปุ่นสีเดิมหมดนะเมื่อกี้พอดีไปล้างน้ำมานะครับ เติมน้ำมันอะไรให้เรียบร้อย นี่นะครับพร้อมใช้งานเนี่ยลองโยกขึ้นให้ดู อันนี้โยกแบบธรรมดานะ ยังไม่ลองยกของนะเดี๋ยวลองยกเครื่องให้ดู นี่นะครับให้ดูแกนแม่แรงเห็นไหมแกนสวยเลย พอดีเมื่อกี้ผมล้างน้ำมา นี่นะครับแกนสวยนะนี่ยกได้สูง นี่ครับตัวนี้บีบคือปล่อยลงนะ นี่นะครับ ปั๊บลง ไปเดี๋ยวลองยกเครื่องให้ดู นี่นะครับ นี่นะเห็นไหมเครื่องลอยนะ นี่นะครับ สุดละ นี่นะครับยกเครื่องได้นะ โอเคนะนี่ เครื่องวางอยู่บนโฟล์คลิฟต์นะนี่นะครับ โซ่หย่อน โอเค ของญี่ปุ่นนะ บีบปุ๊บก็ลงปั๊บ สภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นไม่ได้ทำสีทั้งสิ้นขอบคุณครับ